ประเทศชาติเป็นที่กำเนิดที่อาศัยของเรา เป็นที่อำนวยอิสรภาพ เสรีภาพ และความสุขสบายทั้งปวงแก่เราทุกคน ไม่ว่าเพศใด วัยใด ไม่ว่าพลเรือน หรือทหาร จึงควรรู้สึกสำนึกว่าเราเป็นเจ้าของ ทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องทำนุบำรุง และป้องกันรักษาไว้ให้เจริญมั่นคงไปโดยตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำการ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 10 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องเตือนอันตรายเห็ดพิษหน้าฝนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงฤดูฝน ถือเป็นฤดูเห็ดหลาก ชาวบ้านนิยมเข้าไปเก็บเห็ดป่า เพื่อนำมาประกอบอาหารรับประทาน และขายในตลาดท้องถิ่น ในแต่ละปีจะพบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากการรับประทานเห็ดพิษเป็นประจำ เนื่องจากเห็ดป่ามีทั้งเห็ดที่รับประทานได้และเห็ดพิษ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก อาจทำให้เข้าใจผิดได้ เช่น เห็ดหมวกจีน และเห็ดคันร่มพิษ คล้ายกับเห็ดปลวกหรือเห็ดโคน เห็ดระโงกพิษ คล้ายกับเห็ดระโงกขาวกินได้ และเห็ดก้อนฝุ่น คล้ายกับเห็ดเผาะ ซึ่งอาจทำให้เข้าใจผิดและเก็บมารับประทาน จึงได้รับสารพิษเข้าไป เห็ดที่เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต ส่วนใหญ่คือเห็ดระโงกพิษ บางแห่งเรียกว่าเห็ดระโงกหิน เห็ดระงาก หรือเห็ดไข่ตายซาก ซึ่งเห็ดชนิดนี้คล้ายคลึงกับเห็ดระโงกขาว หรือเห็ดไข่ห่านที่สามารถรับประทานได้ แต่แตกต่างกันคือ เห็ดระโงกพิษจะมีก้านสูง กลางดอกหมวกจะนูนเล็กน้อย มีกลิ่นค่อนข้างแรง นอกจากนี้ยังมีเห็ดป่าชนิดมีพิษรุนแรง คือเห็ดเมือกไคลเหลือง โดยประชาชนมักสับสนกับเห็ดขิง ซึ่งชนิดที่เป็นพิษจะมีเมือกปกคลุม และมีสีดอกเข้มกว่า ยากแก่การสังเกตด้วยตาเปล่า ทั้งนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ทดสอบความเป็นพิษของเห็ด เช่น การจุ่มช้อนเงินลงไปในหม้อต้มเห็ด การนำไปต้มกับข้าวสาร หรือใช้ปูนกินหมาก ป้ายที่ดอกเห็ด ถ้าเป็นเห็ดพิษจะกลายเป็นสีดำ ยังไม่มีหลักฐานทางวิชาการอ้างอิงในการใช้ทดสอบพิษกับเห็ดกลุ่มนี้ โดยเฉพาะเห็ดระโงกพิษที่มีสารพิษที่ทนต่อความร้อน แม้จะปรุงให้สุกแล้ว เช่น ต้ม แกง ก็ไม่สามารถทำลายสารพิษนั้นได้ จึงไม่ควรใช้วิธีการเหล่านี้ทดสอบความเป็นพิษของเห็ด หลังจากกินเห็ดพิษแล้ว จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง หรือถ่ายอุจจาระเหลว ไม่ควรซื้อยากินเอง หรือไปรักษากับหมอพื้นบ้าน จะต้องรีบไปพบแพทย์และแจ้งประวัติการกินเห็ดโดยละเอียด พร้อมกับนำตัวอย่างเห็ดพิษไปด้วย หากยังเหลืออยู่ และควรให้ผู้ป่วยนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือนัดติดตามอาการทุกวันจนกว่าจะหายเป็นปกติ เนื่องจากเห็ดพิษชนิดร้ายแรง จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนในช่วงวันแรก แต่หลังจากนั้นผู้ป่วยอาจมีอาการรุนแรงตามมา คือการทำงานของตับและไตล้มเหลว จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ สำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วยที่กินเห็ดพิษ เบื้องต้นให้ผู้ป่วยอาเจียนเอาเศษอาหารที่ตกค้างออกมาให้มากที่สุด โดยการล้วงคอหรือกรอกไข่ขาว จากนั้นรีบนำผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันที หากไม่แน่ใจว่าเห็ดที่เก็บมาเป็นเห็ดพิษ หรือเป็นเห็ดที่รับประทานได้ ไม่รู้จักหรือสงสัยว่าเป็นเห็ดพิษ ไม่ควรเก็บหรือซื้อมาปรุงอาหารรับประทาน ควรเลือกรับประทานเห็ดที่มาจากการเพาะขยายพันธุ์ เช่น เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฟางเป็นต้น นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเห็ดร่วมกับการดื่มสุรา เพราะฤทธิ์จากแอลกอฮอล์จะทำให้พิษเห็ดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และทำให้อาการรุนแรงขึ้นด้วย และขณะนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในการจัดทำฐานข้อมูล และพัฒนาแอปพลิเคชัน Mushroom Image Matching ชื่อว่าคัดแยกเห็ดไทย เพื่อใช้ตรวจสอบเห็ดมีพิษ และเห็ดที่รับประทานได้ในประเทศไทย โดยรวบรวมภาพถ่ายของเห็ด ทั้งเห็ดพิษและเห็ดที่รับประทานได้ เพื่อใช้ประมวลผลด้วยโปรแกรมจดจำรูปภาพ และแสดงผลชนิดของเห็ด รวมถึงร้อยละของความถูกต้อง โดยโปรแกรมแอปพลิเคชัน ในเวอร์ชัน V1.2 R3 ปัจจุบันมีฐานข้อมูลรูปภาพเห็ดพิษที่พบบ่อยเพื่อประมวลผล ได้แก่ กลุ่มเห็ดระโงกพิษ กลุ่มเห็ดหมวกจีน เห็ดคันร่มพิษ เห็ดหัวกรวดครีบเขียวพิษ เห็ดถ่านเลือดเป็นต้น นอกจากข้อมูลภาพถ่ายแล้ว ในฐานข้อมูลได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมของเห็ดแต่ละชนิด เช่น ชื่อพื้นเมือง พิษที่พบในเห็ด อาการที่แสดงหลังจากได้รับสารพิษดังกล่าวเป็นต้น สำหรับการใช้งานโปรแกรมดังกล่าว ต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน แบบ Android เท่านั้น โดยเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ 2 ช่องทาง คือ 1. เลือกจาก Play Store ค้นหาคำว่าคัดแยกเห็ดไทย และ 2. สแกน QR Code จากนั้นทำการลงทะเบียนและใช้งานโปรแกรมด้วยการเปิดกล้องและสแกนดอกเห็ดที่ต้องการทราบชนิด โปรแกรมจะเริ่มประมวลผลแบบเรียลไทม์และจะหยุดเมื่อความถูกต้องของชนิดเท่ากับ95% หรือเราสามารถกดปุ่มเพื่อหยุดได้ นอกจากนี้โปรแกรมนี้ยังสามารถตรวจสอบชนิดของเห็ดจากภาพถ่ายที่เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม การใช้แอปพลิเคชันคัดแยกเห็ดไทย เป็นเพียงเครื่องมือในการคัดกรองเบื้องต้น ซึ่งผู้ใช้สามารถใช้ประกอบการตัดสินใจในการรับประทานเท่านั้นค่ะ ดังนั้นการรับประทานเห็ดไม่ควรรับประทานเห็ดที่ไม่รู้จัก ที่สำคัญไม่รับประทานเห็ดกับสุรา เพราะฤทธิ์จากแอลกอฮอล์จะทำให้พิษเห็ดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังทำให้อาการรุนแรงขึ้นด้วย หากรับประทานเห็ดไปแล้ว มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรืออาการทางระบบประสาท ให้หยุดรับประทานทันที แล้วรีบไปโรงพยาบาลในพื้นที่ พร้อมทั้งนำตัวอย่างเห็ดสดที่เหลือจากการปรุงอาหารที่รับประทานไปด้วย เพื่อส่งตรวจพิสูจน์สารพิษ และสายพันธุ์เห็ดพิษ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทรศัพท์ 1422 ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำและติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 24 สิงหาคม เป็นวันที่ 236 ของปี หรือวันที่ 237 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 129 วันในปีนั้น วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 622 ภูเขาไฟวิซูเวียส ปะทุอย่างรุนแรง จนเถ้าธุลีภูเขาไฟฝังกลบเมืองปอมเปอีประเทศอิตาลี วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2485 ได้มีการลงนามเกี่ยวกับการปฏิบัติการของกองทัพเรือไทยกับจักรพรรดินาวีญี่ปุ่นในบริเวณอ่าวไทยและน่านน้ำภาคใต้ของอินโดจีนฝรั่งเศส วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 มิคาอิล กอร์บาชอฟ ลาออกจากตำแหน่งผู้นำสหภาพโซเวียต ทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายอย่างเป็นทางการ วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 เกิดแผ่นดินไหวบนบกขนาด 7.0 ตามมาตราริกเตอร์ บริเวณประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และได้รับรายงานความสั่นไหวในอาคารสูงกรุงเทพเป็นบริเวณกว้าง
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังขึงขังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใดฉันทำได้เพื่อเธอ ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเถิดหลับให้สบายสาบานว่าไม่เสียใจ ส ยใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย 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 ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายทำลายประเทศไทยรักเธอประเทศไทย รักเธอประเทศไทย รักเธอประเทศไทย ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายทำลายประเทศไทยรักเธอประเทศไทย รักเธอประเทศไทย พวกเรารักเธอประเทศไทย ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายทำลายประเทศไทยรักเธอประเทศไทย
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุด ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม